เอ๊ะ
เสียงอะไรวะเสียงเรือปะ
Watch that gas bag!
เสียงผีดิพี่
เหรอ
โอ้ เยอะจัด มันมาทางไหนนะมันตรงมาทางไหนนะ
เฮ้ยใครยิง missile วะ
ผมเนี่ย
เดี๋ยววะ
แม่ง แม่งโดดลงน้ำมาเลยอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยเดือดจัดขึ้นรถดีกว่าวะ
เดี๋ยวโมโลทอให้ครับ
โตเกียว เซกเตอร์2
นี่บุกเรือสำราญมะเนี่ย
เออใช่เนี่ยเรือสำราญ
All units, fall back to evac zone. Preparations for the ship departure nearly complete. Be advised, we have reports of possible breaches along the perimeter.
We have to cut through here. We can still get on that ship.
Take down anything that moves. We can't have them following us.
Reason we die.
ใครลองอื้อวะ
Friendly fire! Need to reload! You hear that? Lurker!
Somebody stop me!
ซอมบี้บุกต้องหนีลงขึ้นเรือนะปลอดภัยสุด
Mines on the ground. They didn't expect anyone would follow.
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
หลังเข้าเต็มเลยดิโน่
ตัวใหญ่มา
มันวิ่งไปไหนไม่รู้ช่างมันช่างมันอย่าไปยุ่งกับมัน
ระเบิดระเบิดระวัง
Swapping mags!
เฮ้ยโหอะไรวะเนี่ย
ลืมมองว่ะ
มาทางไหนวะนะ
I think we're being watched.
เฮ้ยเอาแล้วพวกเราไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้
ยังมีแถบไปด้วย
เฮ้ยระวังระวังระเบิดนะ
เฮ้ย ต้องดูดีๆแล้วต้องดูดีๆแล้วดิโน่
ไปนู่นเลย
เย็ดปราสาท
Need to reload! Loading fresh ammo!
Fighting! Up on the bridge!
Down here, there's a way through.
One of them is hiding.
That truck is our way up.
ปืนระเบิดดิโน่ ตรงนี้มีอะไรบ้างวะ
I see mine. Eyes peeled for
อุ้ยระเบิด
อุ้ย แม่งวางแท็บ
มาเราคุ้มกันหลัง
Yes.
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย
เอ้าพี่อองเราขึ้นไงอ่ะ
นี่ไงตรงรถกระบะ จะทายะจะทาสีเหลืองไว้ เฮ้ย พี่โจมยืนร้องไห้ไหมวะเมื่อกี้ <laughs> ยืนขยี้ตาใหญ่เลยพริกเข้าตา
ตัวใหญ่ไหมครับ อืมตาย
Creeper, there!
มีเลื่อยอันหนึ่งนะ
Let us through! We can't do that. There's a swarm coming.
ป้อม ปืนกัน
Won't let you through when the bridge is clear. It's against orders.
มาเร็วมาเร็ว
Yes, what? We could get through the gate now!
They have orders.
ไม่มีใครไปกดเหรอ battle
เป็นป้อมก่อน ตั้งป้อมกันเลยฮะ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
Stay quiet.
แล้วยิงเดือดเดือด
อาจแยก
โอ้โหอะไรวะน่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมไปดูก่อน
โอ้ยมาเยอะเลยพวก
ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยวะโคตรแข็งเลยปืนระเบิด
ไหนวะน่ะ
เยอะจัดแล้วจังหวะนี้
เดี๋ยววิ่งฝั่ง
จังหวะนี้เปลี่ยนไปเรื่อยวิ่งเข้าไป หวดเข้าให้
ไหนวะน่ะ
เข้าให้
เฮ้ย
ผมหมด
ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ซองเวียนเดียวนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมา
ลุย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 
เออมาไหนกันเต็มแล้ววะ
อย่างเดือด
ผมมาซองไปแดก
โหแม่งโดด มันโดดสะพานมาจากข้างหลัง
Need to reload!
สู้หลังจนปลาของแกเนี่ย
Unplug that screamer! Put down that infector!
นี่มันเหมือนยิงไม่ตายแล้วนะ
เฮ้ยถ้า ทหารช่วยยิงอยู่นี่หว่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เฮ้ย MP75 มันเล่นมันดีว่ะ
ยิงไปเลยผมมีเกาะ
MP5
Hold it. No one gets through without being checked. We understand. Check us. We're okay.
ไปไปไปมันให้ไปต่อแล้วเนี่ย
You can go. Command, Team 4 have cleared
รอด้วยครับรอด้วยครับทุกคน
Team 4, this is Command. I need you to move to the fuel depot. I'll update you with orders when you are en route.
This fuel depot.
พร้อมยังพร้อมยัง
จะมียาไหมฮะ
มียาใหญ่อยู่
No one is allowed to go through here. We have orders to get to the fuel depot.
เอ๊ะคุยอะไร ทหารไอ้สัตว์
ยืนแอค
พูดมากหน้า
ดุอย่างวะทีโน่
No, this thing is chaos, man. We'll be lucky to get out.
ไม่หัวหงมาเฮ้ย
Considering the task, I think it's pretty organized.
พร้อมยังพร้อมยัง
If we don't get on that ship because of this fuel depot side trip.
แป๊บหนึ่งครับ
Command, we are almost inside the fuel depot.
ไปไหนวะ ไม่ให้เราไปไหนวะ
My team left a cache of explosive charges inside.
หาของก่อนวิ่งวนหาของก่อนเผื่อมี ป้อม
Rig them up to the tanks.
ปืน
There's going to be nothing left.
ไปมา
Blowing the depot will create a wall of fire between the mainland and the ship.
Start looking for those explosives.
ไประเบิดอยู่กับใครอะวางระเบิด8จุดอ่ะ
Got a charge. I'm going to rig it up.
ไปคนละอันสองอัน
เออไป
เออมันลงมาแล้ว
Nearby.
Enemy contact! Damn it!
ยังไม่น่ายิงเลยว่ะ เสียงดังแม่งตื่นหมด มันให้วางตรงไหนวะ
เอ้ยมันโดดติดกำแพง
โอ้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 
มันให้เราไปวางตรงไหนวะ
นี่ไงมันจะมีจุดบอกเนี่ย interact เนี่ย
แยกอ๋อ
Explosive set!
อืม
นี่ก่อน
ปาเลต
All units, the perimeter can't hold. Expect contact.
ติดโคตรลีลา
Explosive!
หมดนะครับ ติดฮะ
Charge set.
พอ stamina หมด
ผมยังไม่เห็นได้วางกับเขาเลยวะ
Hold the line! We need more time!
ขึ้นไปทางไหนอะ
เฮ้ยเอา
เอ๊ะเหลืออีกจุดเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนนะออกทางนู้น
Please advise. Disengaging fuel lines now. Pull back and provide cover until the ship clears the dock.
เฮ้ยพี่ยักษ์มาว่ะพี่ผายแล้วกูอยู่คนเดียวด้วยโอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาละ โอ้ย เดี๋ยวเราไปเร็วไปเร็ว
ไปไป
ไหนอะ
I see the ship.
All the other ports clear?
The Niigata and the Sapporo ships already arrived in Kamchatka.
Swapping mags!
โอ้วิ่งตามมาเต็มเลย
I've got eyes on an infector.
Bring 'em on!
เฮ้ยพี่อ๋องโดน
เออพี่เอาปืนก่อน
Watch your head!
เออติดเชื้อติดเชื้อร้องไห้ก่อน
ผมใช้บาเลตยิงอยู่
ไปไปไป
สัตว์ มันนะเว้ยใช้บาเลตอะ
ต้องบอกเลยว่าใช้ปืนอะไรยิง
Damn it! Anyone have a med kit?
ปืนที่ยิงแล้วระเบิดใช่ไหม
This'll do.
เออมีตัวแดงวิ่งตามมา
There's a hider.
Oh, friendlies! Get down here!
ไปไหนอะลงล่างเลย มีป้อมปืนอยู่นะอันนี้อันหนึ่ง
See a lurker!
We got a report of a swarm coming
กลัวเลยแม่งมาทางป้อมปืนหันไปเนี่ยแหละ
We're the only thing
between them and the ship. Where's everyone else? Where it?
มันมาแล้วมันมาแล้ว
Let's get this place on down! They should be ready for me!
ได้อุโมงค์มาแล้วครับ
Mortar's good to go!
มาคบกันอุโมงค์ครับ
บอกให้กัน เรือ1 นาที
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เรือ เรืออยู่ไหน วะ
There's a bull coming this way! Bull didn't stand a chance!
We should be proud of what we've done here.
มาแล้วของแท้
เสียงอะไรวะเสียงเรือปะ
Watch that gas bag!
เสียงผีดิพี่
อ๋อเหรอ
โอ้ เยอะจัด มันมาทางไหนนะมันลงมาทางไหนนะ
เฮ้ยใครยิง missile วะ
ผมว่า
เดี๋ยววะ
แม่ง แม่งโดดลงน้ำมาเลยอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยเดือดจัดขึ้นรถดีกว่า
เดี๋ยวโมโลซอให้ครับ
มอลทอสคืออะไรอ่ะ
เปิดขวด
เปิดไฟไง
จุดไฟ
เรียงไป รอเติม
ทางนู้นทางนู้นทางลานจอดรถ
ระเบิดผมแรง
Now loading the last of the cargo.
อุ้ย
บ้าไปแล้ว
Let the bodies hit the floor!
เอ๊ะเอ๊ะ
ปลารัว
Somebody stop me!
ๆอ๋อเหี้ยปลาติด
Swapping mags.
อ้าวหมดแล้ว
เออหมดไวจังวะเมื่อกี้เห็นมาตั้งเยอะ
Is everybody okay?
นี่มาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุโมงค์ครับอุโมงค์
We've heard enough.
อุ้ย ใครยิงระเบิดวะ
<laughs>
<laughs> เหี้ย เฮ้ยยักษ์ไอ้ยักษ์ ยักษ์เขากระทำเพื่อนกูซะแล้ว สวย
เฮ้ยใครโดน
โดนระเบิด
พี่อ๋องพี่อ๋อง
<laughs>
เลยยิงไปเลยยิงไปเลย
เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงครับ
ยิงไปเลยไม่เป็นไรเขายิงปืนโคกอยู่เลย วิ่งเข้ามาจะใช้เลื่อยไฟฟ้าให้มันหมด จะได้เก็บปืนอื่น
Reload.
เกลียดท่าชุบมันมากเลยนะ
อืม
แม่งกระดิกมือลุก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 อะไรเงี้ย อีก59วิ
อ๋อชิบหายแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Kill the gas bag.
เฮ้ยเข้าประตูไปแล้ว ทหารไม่ยิงวะ
ตัวแดงแม่งถึกเหลือเกิน หาดมลุมแดกไปแล้วเนี่ย
Crane's clear. Drop in the line. Let's go.
หมดแล้วกระสุน
โอ้ย
มาทางไหนอีกสูอ๋อทางนู้น
Watch your shots!
นี่จีโน่ปืนโคกว่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนชกกันแล้ว
เออ
เรียบร้อย มายังไงวะเนี่ย
จุบเลยฮะจุบเลยฮะผมเปิดให้ โอ้ยมันโดนโคเวอร์แล้วโดนแดกบนรถ
ไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
หนี โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยสารเขียวอยู่ในเรือได้ไงวะเนี่ย
Command, we made it. We're clear.
อ้าว แล้ว
Ship has reached minimum safe distance. Light them up.
I never thought this day would come.
We did everything we could.
ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ
This isn't over.
อุ้ยระเบิดโคตรแรงเลย
เล่นเพลิน